ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กันในเกม linerangers นะครับผมกับ หมอลุคใหม่นะครับผมมาผมเพิ่งไปย้อมสีผมมาเนี่ยนะครับผม แล้วก็อยู่กันในช่วงฝากไอดีไว้กับหมอนะครับผม EP ที่ 18 นะครับผมมารอบนี้จำได้นะครับผมเพราะว่าเราไปดูเลยนะ <laughs> รอบนี้ตื่นเต้นมากครับผมเพราะว่ารอบนี้เราอยู่กับ ID ของ TanThames นะครับผมจากช่อง TanThames วู้ แล้วก็ขอกราบสวัสดีสมาชิกของ TanThames ด้วยนะครับผม TanThames มาฝากอะไรวันนี้ TanThames มาฝากไอ้นี่ครับผมแพ็คนะครับ เป็นแพ็คเกียร์ แน่นอนต้องเป็นแพ็คนี้นี่ครับผมสุ่มรับอุปกรณ์เดือนมีนาคมนะครับผมมาเป็น กล่องนี้นะ ก็จะรวมทั้งคริสต์มาสแล้วก็ปีใหม่นะครับผมมา เป็นของ7ดาวนะ ชิ้นที่รู้สึกว่าดีและโอเคก็จะเป็นแน่นอนครับผมเป็นธนูคริสต์มาสแล้วก็ ของประดับต้นไม้คริสต์มาสนะครับผม หน้ากากทูตปีใหม่แล้วก็ อันนี้ก็ดี50 50แล้วกันนะหวีสาบดอกไม้ปีใหม่นะครับผมซึ่งแน่นอนครับผมค่าใช้จ่ายผลิตแรกเนี่ยถ้ามีช่องหนึ่งเนี่ยดีแน่นอนอยู่แล้วเนาะซึ่งถ้าเป็นแบบอย่างนี้ที่แบบต้านพลังชีวิตก็โอเค แต่ผมจะชอบแบบนี้ครับผมต้าน skill หลบ skill แล้วก็อัตราผลิตแร่นะครับผมมากค่าใช้จ่ายลดลง แต่แน่นอนนี่คือ number one ของกล่องนี้ธนูคิดว่าศักดิ์สิทธิ์ครับผมมาเพิ่มพลังชีวิตอัตราโจมตีแน่นอนของทักษะแล้วก็ระยะเวลาที่สร้างทักษะของ ranger นะแล้วก็เป็น off ของพลังชีวิต นี่ พลังก็จะมีเอเลนอควาแล้วก็ บาวแสงนะครับผมบาวแสงที่เป็นบาวสวิน นะ ชิ้นหน้าต้องโดนจริงๆ ชิ้นหน้าต้องโดนจริงๆที่ตื่นเต้นว่ะ แพ็คนี้ผมนอกจากจะได้สุ่มเกียร์7ดาวนะครับผมก็จะมีเกียร์6ดาวต่างๆด้วยนะเป็นแบบนี้นะครับผม ในชิ้นหน้าชิ้นกลางแล้วก็ชิ้นหลังนะครับผมแล้วก็จะมีตัว15ใบเพชรคัมภีร์แล้วก็แต้ม EXP นะครับผม ruby 100 ruby นะ ก็จะมีเขี้ยว ของ EXP แล้วก็ขนนกซึ่งแพ็คนี้ก็ราคา799นะครับผมใครมีทุนก็ไปตามกันได้นะเพราะเราจะได้เกียร์7ดาวอย่างแน่นอนถ้าได้ชิ้นดีๆก็คุ้มเลย มา ผมตื่นเต้นจริงเคสเนี้ย เป็นไม่ได้ถ้ามีคลิปหน้า TanThames ต้องมา คุยกับผมมาละ มาดู reaction ไปพร้อมกันนะครับผมในรอบนี้ผมมาเปิดคนเดียวนะ มาของจริงละลุย มาผมต้องมีอุปกรณ์ในการเสริมดวงครับผมนี่ พอดีธนูผมไม่มีครับผมเอาเป็นหนังกระติกแทนแล้วกันนะ มันคือกันอยู่มันเป็นการดีดอย่างนี้ มา โอ้ อย่างน้อยถ้าไม่ได้อันนี้ก็ขอเป็นหวีแล้วก็ ของประดับต้นไม้ครับผม ลองมาเป็นอันดับ2กันของประดับต้นไม้ ส่วนชิ้นอื่นก็รู้ๆกันอยู่นะครับผม มา กล่องมันจะกระโดดเด้งๆใช่ป่ะผมเอา8ที มากดรับเลย และนี่คือวินาที รับอาวุธครับผม เรามาร่วมพิธีไปพร้อมกันครับ เด้งครั้งที่1ครับผม เด้งครั้งที่2ถ้ารอนานก็ข้ามก็ได้ครับผมเด้งครั้งที่3ครับแต่ไม่แนะนำให้ข้ามนะเด้งครั้งที่4เด้งครั้งที่5พูดทำไมเนาะ เด้งครั้งที่6ครับผมอีก2เด้ง เด้งครั้งที่7และก็เด้งครั้งที่8ครับผม มา ปัง ชิ้นหน้าต้องโดนจริงๆ ชิ้นหน้าต้องโดนจริงๆ โอ้โห โอ้โห โอ้ มันคืออาการช็อกแล้วค่อยเสียใจ อย่าคิดมากครับผม โอ้โห ชิ้นนี้ มีลดระยะเวลาด้วยนะ เดี๋ยวอัปเกรดวัตถุดิบอะไรไปย่อยยังไงสลับ option ยังไงเดี๋ยวให้เจ้าตัวจัดการแล้วกันนะครับผมนะผมจะไม่อยู่ในส่วนนี้นะ <laughs> ผมมาแค่เปิดก็พอนะครับผม แค่นี้ก็ ร้องเลยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณสมาชิกTanThames ที่ดูจนจบนะครับผมแล้วก็ คนน่ารักจากช่องของผมด้วยนะครับผมก็จบนะครับผมใครที่อยากจะเข้ามาฝากไอดีไว้กับผมก็ ทักมาได้เสมอนะครับผมมาผมยินดีนะครับผม ส่วนTanThames น้องรัก หมอขอโทษจริงๆ หมออยากให้ได้ถ้าดูมากๆหมออยากให้ได้ชิ้นดีแต่มันได้แค่นี้นะโอ้เสียดายมากๆก็ลาแล้วครับทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับ